ตอนนี้เราก็ปิดรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมร่วมสนุกนะคะแบบ Exclusive ซึ่งให้ทุกท่านนะคะได้ซื้อสินค้านะคะรวมถึงอาหารเครื่องดื่มต่างๆภายในงานของเรานะคะครบ 300 บาท ก็จะได้รับ 1 สิทธิ์นะคะในการร่วมลุ้นเป็นสิทธิ์คนพิเศษที่จะได้ชิมเป็น snack set จากแมกนัทซึ่งในกล่องกล่องนั้นเนี่ยคุณแมกนัทก็จะทำอาหารพิเศษให้นะคะแค่ 10 เซตเท่านั้นนะคะวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีอีกสักครู่ต้องติดตามกันแน่นอนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคุณแมกนัทจะได้ทำการจับฉลากรายชื่อผู้โชคดีด้วยตัวเองจับเสร็จปุ๊บรับของรางวัลปั๊บถ่ายรูปโพลารอยด์พร้อมกับลายเซ็นอยากได้ไหมคะ อยากได้ซื้อของหรือยังซื้อของหรือยังซื้อแล้วใช่ไหมใครยังไม่ได้ซื้อของอีกคะไม่ทันแล้วนะ <laughs> ไม่ทันแล้วนะตอนนี้นะคะเราปิดรับไปเรียบร้อยแล้วนะคะในการร่วมสนุกนะคะเป็นแบบ Exclusive นะคะในการรับของรางวัลพิเศษจากคุณแมกนัทนั่นเองนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะคุณแมกนัทจะมาทำเมนูอะไรให้ลองทายเล่นๆได้ไหมทำอะไรวันนี้จะมาทำอะไรคะ เบอร์เกอร์เขาเห็นอะไรคะเห็นขนมปังไม่คิดว่าเป็นเมนูอื่นบ้างเหรอคะไม่คิด <laughs> นอกจากเบอร์เกอร์ไม่มีเมนูอื่นเลยเหรอ อ๋อแล้วมีเมนูอะไรอีกไหมที่น่าจะเป็นไปได้ อะไรไข่เจียวเห็นเบอร์เกอร์ปุ๊บคุณแมกนัททำไข่เจียวแน่นอนสุดยอดจริงๆค่ะ <laughs> เอาล่ะตอนนี้ทุกท่านค่ะพร้อมจะเจอคุณแมกนัทหรือยังคะ เสียงไม่ดังแมกนัทไม่มา ดังกว่านี้ได้ไหม